สำหรับในท้องตลาดนะคะหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเราจะหาโปรโตีนรับประทานเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยเฉพาะที่เป็นผงชงแล้วก็ดื่มเนี่ยง่ายๆเนี่ยมันมีกี่ชนิดกันแน่โอ้พูดหลักๆละกันค่ะอันดับแรกเลยนะคะมีมาอย่างยาวนานก็คือเวนะคะเวโปรตีนก็คือโปรโตีนชนิดหนึ่งที่สกัดจากนมทําให้มันเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ชงเป็นผงดื่มนะคะอันนี้นี่ก็จะมีกรดอะมิโนครบเหมือนกันค่ะนะคะแต่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่แพ้โปรตีนจากนม ะะหรือว่าแพ้น้ำตาลแลคโตสนะคะคือไม่สามารถย่อยได้บางคนกินแล้วก็จะท้องอืดย่อยแล้วก็ดูดซึมยาก ะะแล้วก็เลยมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือหลายๆบริษัทนะคะก็จะมีโปรโตีนจากพืชค่ะเป็นแพลนเบสโปรตีนซึ่งในตลาดทั่วๆไปเนี่ยมักจะไม่สกัดจากถั่วเหลืองก็สกัดจากถั่วพีหรือถั่วลันเตานะคะและเลือกสกัดถั่วชนิดเดียวค่ะนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันที่เป็นการสกัดจากธัญ,ญพืชเหมือนกันแต่ว่าเป็นธัญ,ญพืชที่หลากหลายทําไมถึงเลือกสกัดจากธัญ,ญพืชที่หลากหลายและ mx โปรตีนก็เลือกวิธีนี้ค่ะนะคะ,นะคะเพราะว่านะคะใน ผลิตภณัณฑ์หรือในถั่วหรือในพืชหนึ่งชนิดเนี่ยอาจจะมีกรดอะมิโน,โนไม่ครบถ้วนค่ะอย่างเช่นถั่วเหลืองนะคะมีกรดอะมิโนที่จําเป็นครบทุกชนิดเลย9ชนิดแต่ว่าจะมีเมทไลโอนีนซึ่งเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่จําเป็นในการสร้างกระดูกและฟันเนี่ยน้อยกว่าตัวอื่นๆนะคะแต่ว่าถ้าเราเสริมผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากข้าวหรือง,งาดําเข้าไปข้าวและงาดาจะมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าเมทไลโอนีนเนี่ยค่อนข้างสูงเลยมันก็จะทําให้ครบถ้วนและก็สมบูรณ์ในเรื่องของโปรตีนที่ เป็นโปรตอะมิโนนะคะแล้วก็อยู่ในปริมาณที่เขาเรียกว่าอยู่ในปริมาณสูงแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะนอกจากนั้นนะคะใน MX p r o t e โปรตีนเนี่ยก็ยังเลือก ถั่วเขาเรียกว่าถั่วพรีเมียมอีกหลายชนิดเลยค่ะอย่างเช่นถั่วอัลมอนด์ก็จะมีสารอาหารง่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะนะคะสารอาหารประเภทไฟโตสเตอรอลมีถึง192มิลลิกรัมต่อผงถั่วนะคะ100กรัมเลยทีเดียวเพราะว่านะคะไฟโตสเตอเอลเขาเรียกเป็นเค,เคมีที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายโดยเฉพาะประโยชน์ในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดก็จะช่วยให้คอเลสเตอรอลหรือไขมันที่ไม่ดีเนี่ยไปเกาะผนังหลอดเลือดเนี่ยได้น้อยลงทําให้หลอดเลือดไม่แข็ง ตัวเปราะแล้วก็แตกง่ายนะคะแล้วที่สําคัญเลยนะคะถั่วอัลมอนด์จะมีไขมันนะแต่เป็นไขมันที่ดีค่ะก็คือโอเลอิกและไลโนเลอิกค่อนข้างสูงซึ่ง2ตัวนี้ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดนะคะลดการเกาะตัวของคอเลสเตอรอลนะคะในผนังหลอดเลือดและก็จะช่วยทําให้เราลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดและก็โรคหัวใจด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีวอลนัทแล้วก็ถั่วบาซิลนะคะตัวนี้จริงๆเด่นหลายเรื่องเลยนะคะแต่ตัวที่เด่นเ ก็คือเขามีซิลิเนียมสูง ซีลเนียมเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่มีอยู่ในถั่วสองตัวนี้และร่างกายต้องการค่ะเรียกว่าเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์หรือสารต้านอนุมูลอิสระตัวที่เรียกว่าแรงกว่าวิตามินอ e ีหลายเท่าเลยนะคะทําให้นะคะหลอดเลือดและหัว,วใจเราแข็งแรงค่ะแล้วซีลเนียมยังเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารหนึ่งตัวซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นหูก็คือกลูตาไทโอนค่ะกลูตาไทโอนเป็นสารตัวหนึ่งที่สร้างในร่างกายของเรานะคะมีในเกือบทุกเซลล์เลยแล้วก็มีมากในเซลล์ที่ต้องการค่ะ กำจัดของเสียในร่างกายดังนั้นอันนี้ค่ะก็จะช่วยให้ตับนะคะซึ่งเป็นอวัยวะที่ต้องการคูออต้าไทโอนสูงเนี่ยสามารถกำจัดของเสียในร่างกายได้ดีขึ้นที่สําคัญเลยนะคะนอกจากนั้นยังมีถั่วดาวอินคานะคะที่มีวิตามินอ e ีสูงมีโอเมก้าสสูงแล้วก็มีกรดไลโนเลอิกและโอเลอิกสูงเช่นกันค่ะนะคะแล้วก็สําหรับผมและผิวนะคะเรามีงาดานะคะแล้วก็วิตามิน B3 หรือไบโอตินเนี่ยช่วยบํารุงบํารุงผมผิวเล็บให้ดูดีด้วยนะคะแล้ว แล้วก็สําหรับคนที่มีปัญหาเรื่องลําไส้ค่ะก็สามารถเพิ่มนะคะออประสิทธิภาพการทํางานของลาําไส้แล้วก็การขับถ่ายเพราะว่ามีสารสกัดจากเมล็ดแฟลกแล้วก็ไซเลียมฮัก์คส์ค่ะซึ่งมีใย,ยอาหารหรือไฟเบอร์ที่ละลายน้ําและไม่ละลายน้ํานะคะใย,ยอาหารที่ไม่ละลายน้ําจะเป็นเหมือนตัวที่เป็นเหมือนสกอตไบไปขัดลาําไส้แล้วก็เพาะอาหารของคุณทําให้มันสะอาดมากขึ้นแล้วพอเข้าไปถึงลําไส้ใหญ่นะคะเขาจะเป็นเพร์ไบโอติกก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในทางเดินอาหารด้วย ส่วนใยอาหารที่ละลายน้ําได้นะคะเขาก็จะช่วยลดการดูดซึมของไขมันและน้ําตาลเข้าสู่กระแสเลือดค่ะทําให้เราควบคุมระดับน้าตาลได้ดีขึ้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการที่เราเอาทัญพืชแล้วก็โปรโตีนจากพืชหลายๆชนิดมาผสมกันนะคะก็อยู่ใน MX Protein แโประค่ะ